มีเพื่อนๆถามมาหลังบ้านอีกแล้วนะคะ ถามว่า ทำยังไงถึงจะผ่านการสร้างรายได้ อ่า มาฟังนะคะ เราจะเอาประสบการณ์ที่เราทำมาแล้วผ่าน อันนี้คือประสบการณ์ที่เราทำนะคะ แต่บ้านอื่นเราก็ไม่รู้ แต่ว่าสิ่งที่เราทำมาอาจจะยาวหน่อยนะคะ คลิปนี้ ถ้าใครอยากรู้ก็เข้ามาฟัง สิ่งที่เราทำมา เราทำมาแบบ อ่า สม่ำเสมอเลยตลอด สอง เดือน เราผ่านการสร้างรายได้ อ่า เราทำแบบไหน เราเอาอะไรลงบ้างนะคะ ก็คือเราเอา อ่า ทั่วไปค่ะ ยังไม่มีแบบเฉพาะทาง หนึ่ง รูปภาพเราไปไหน ถ้าเราถ่ายรูปภาพ เราก็เอารูปภาพลง ข้อความ ข้อความเราก็คิดได้แบบไหน ในความคิดของเรา ข้อความสวัสดี ข้อความคำคม หลายๆอย่าง ก็ลง แต่ไม่ใช่ไปก๊อปมานะคะ ให้พิมพ์เอาเอง ให้พิมพ์ใน ช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ในช่องของตัวเองให้พิมพ์ ไม่ใช่ไปก๊อปมานะคะ คำคม ลอกได้ แต่อย่าไปก๊อปเขามานะคะ อ่า อันที่สาม สตอรี่ เรามีอะไรคือเราลง สมมติว่า คลิป คลิปสั้นคลิปยาว เราอาจจะพูดยังไม่เก่งเนาะ เพราะว่าใหม่ๆเราก็ไม่กล้าออกกล้องออกอะไร เราก็ อ่า ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่มีคำพูด เหมือนกันว่าเราจะพูดอะไร แต่เราใช้วิธี อ่า หนึ่ง เวลาเดินทางไปส่งลูกไปโรงเรียน เราก็ถ่าย ถ่าย เวลาเราไปกินข้าว เราก็ถ่ายตอนที่เรากินข้าว แต่ถามว่าเราพูดไหม เราก็ไม่ค่อยได้พูด เพราะว่าเราพูดยังไม่เป็น เราไม่มีคำพูด เรายังไม่กล้าพูด เราไม่ยังไม่กล้าออกกล้อง สิ่งสำคัญเลย คุณต้องกล้าเอาหน้าคุณออกค่ะ คุณต้องกล้าเอาหน้าคุณออกมายืนยัน ว่าคุณหน้าตาแบบนี้มีตัวตนจริงๆ คลิปที่คุณกินข้าวคุณถ่ายไปก็ได้ ถ่ายไป โดย อ่า พูดนิดหน่อยหรือว่าไม่ต้องพูด ก็กินไปทานข้าว เป็นการเชิญชวน เป็นการเชิญชวนก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราลงนะคะ เราจะลงคลิปสั้นคลิปยาว เราทำอะไรก็คือลง ลงทั่วไปค่ะ ไม่มี ไม่มีเฉพาะทาง เพราะว่าเรายังไม่รู้เส้นทาง จะให้มานั่งพูดแบบนี้ เราก็พูดไม่เป็น เพราะว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ เพราะเรายังไม่ผ่าน ถูกไหม เรายังไม่ผ่านแรกๆนะคะ แต่อันนี้เราจะมาพูดให้ฟังว่าเราทำยังไงเราถึงผ่านภายในสองเดือน ถ้าคุณทำแบบนี้สม่ำเสมอ คุณไม่ขาดแม้แต่วันเดียว คุณทำอย่างสม่ำเสมอตลอดสองเดือน แล้วก็หลังบ้านคุณสะอาดปลอดภัย ไม่ทำผิดกฎ เรากล้าการันตีเลยว่าคุณจะผ่านแน่นอน คุณโพสต์ข้อความรูปภาพคลิปสั้นคลิปยาวสตอรี่ ห้าอย่าง สม่ำเสมอ วันละกี่โพสต์ก็ได้ แต่คุณอย่าขาดอย่าลา แค่นั้นสายได้แต่ว่าคุณห้ามขาดห้ามลาแม้แต่วันเดียว ถ้าคุณทำได้แบบนี้สองภายในเดือนครึ่งหรือสองเดือน เราการันตีเลยว่าคุณผ่านแน่นอนนะคะ คุณผ่านได้แน่นอน ขอแค่หลังบ้านคุณมันสะอาดปลอดภัย แค่นั้นคุณต้องเช็คหลังบ้านด้วย ถ้าเป็นเฟซเก่านะคะ อันนี้คือเราทำมาแล้วเราผ่านจริงๆ เราทำแบบนี้จริงๆ เราไม่ได้มีเฉพาะทางหรอกค่ะ เราไม่มีสูตรตายตัว แต่คุณต้องขยันสม่ำเสมอ คุณอย่าลาอย่าขาดส่งงานเขา แล้วก็ อ่า คุณต้องกล้า ต้องกล้าที่จะเอาหน้าออก กล้านะคะ กล้าเอาหน้าออก คุณกินข้าวก็ได้ ถ่ายตอนกินข้าว ถ่ายตอนทำอาหารก็ได้ แค่นั้น แต่ว่าคุณอย่าใส่เสียงเพลงนะ พยายามว่าอย่าใส่เสียงเพลงเลย มันจะผ่านง่ายกว่านะคะ สตอรี่เหมือนกัน รูปภาพดูดีนะคะ อย่าไปหลงกลระบบนะคะ บอกหลายครั้งแล้วว่าอย่าไปหลงกลระบบ สตอรี่ เขาจะให้เพลงมาโดยอัตโนมัติ คลิปเรียวเหมือนกัน เขาจะให้เพลงคุณมาโดยอัตโนมัติเลย คุณไม่ต้องไปหลงกลนะคะ คุณกดข้ามออกไปเลย หรือกดเครื่องหมายกากบาทออกเลยนะคะ อย่าไปหลงกลระบบเป็นเด็ดขาด อันนี้คือสิ่งที่เราทำมาจริงๆแล้ว สองเดือนเราผ่าน ผ่านการสร้างรายได้ เราก็เลยมาแนะนำต่อว่ามันทำอย่างนี้นะ มันผ่านจริงๆ อันนี้คือเราไม่ได้ไปก๊อปใครมา เราทำตามที่เรามีประสบการณ์ อันนี้คือมีคนถามมาหลังบ้านนะคะ ถ้าใครอยากผ่านก็คือทำตามนี้ได้เลย เราการันตีได้เลยว่าคุณผ่านแน่นอน ผ่านแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ถ้าหลังบ้านคุณสะอาดคุณไม่ทำผิดกฎนะคะ ผ่านแน่นอนค่ะ การันตีเลยค่ะ